สวัสดีเพื่อนบอกเพื่อนๆว่าผมก็ได้ เปิดไมค์ตัวนี้เปิดอะไรด้านในนะครับด้านในอันนี้ไม้มันเป็นต้นเล็ก ก็เปิดอะไรด้านใน ประมาณกลางกลางไส้นะครับแต่ยังไม่ถึงกลางลำไส้นะครับยัง แต่ว่าได้เอ็นตัวมันแล้วนะครับก็ให้เปิดเปิดเลยแปล ลักษณะที่ว่าไม้จะเดินดีแปลมันจะไม่พุกนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็ไอ้เลยด้านใน กลองกลองมันไม่โฟกัสนะครับเดี๋ยว ก็ไอ้ได้จัดจัด ให้เปิดสังเกตเนื้อแต่เป็นที่เรื่องนะครับไม้มันจะเป็นที่เรื่องแล้ว ก็มีมีเส้นที่เรื่องอยู่ ก็คือตัวนี้มันแสดงให้เห็นว่าเออไม้มันจะเดินเดินไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็ลังการ์ตูนหนึ่งปีก็ลังการ์ตูนหนึ่งปี ก็ตัวนี้ประมาณหนึ่งปีกับสองเดือนนะครับที่ว่าสิบสี่เดือน ก็เป็นข้ามอะไรเพิ่มเติมได้นะครับ สร้างการ์ตูนแบบของผมแต่ว่าได้ผลิตเองก็คือได้ผลจริงนะครับ เพื่อนๆมีไม้ก็สร้างโอกาสเลยนะครับสร้างโอกาสให้ตัวเองเลย ก็ผมเองก็มีสูตรค่ายเพื่อนๆนะครับ หรือว่ามีสร้างการ์ตูนค่ายให้นะครับ แต่แต่ผม แนะนำให้ค่ายสูตรแนะนำให้ซื้อสูตรนะครับเพื่อว่าเพื่อนๆจะได้การ์ตูนแบบเต็มรูปแบบนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ เอ่อ เอ่อช่วงนี้ก็ใกล้สูตรแบบเอ่อไม่ เอ่อราคาไม่แพงอยู่นะครับราคาถูกมากเลยนะครับ ก็ยกตัวอย่างว่า ตอนนี้ก็ผมขายอยู่หนึ่งแสนบาทนะครับชุดกระตุ้นไม้นะครับ ก็เพื่อนๆมีไม้ก็ผมว่าเพื่อนน่าจะ แวะเวียนมาหาข้อมูลกันนะครับ เอ่อหนึ่งแสนบาทนะครับก็ไม่เกินปีออกๆนี้นะครับไม่เกิน ไม่เกินปีออกๆนะครับเอออันใกล้นี้ คือ พอถึงปีออกเจ็ดเงินใกล้มันจะเปลี่ยนนะครับจะเปลี่ยน ก็ให้เปิ่นๆติดตามนะครับเปิ่นๆติดตามแล้วก็ กดแจ้บอกต่อเปิ่นๆเลยนะครับก็ให้เปิ่นส่งสัญญาณว่าจบไม่จบเปิ่นเปลือก็ให้ เปิ่นๆส่งสัญญาณกดไลค์มานะครับนะกดไลค์ คือผมจะได้รู้ว่ากลุ่มเปิ่นๆมีมาแค่ไหนนะครับ ก็ เดี๋ยวไปเลยตีใหม่อีกทีนะครับ ก็ เอ่อผมถ้าได้คุยกับเพื่อนๆก็บางทีอ่า บางทีก็มีมีความลับที่บอกเพิ่มเติมได้มากกว่านี้เลยนะครับมีความลับของการกระตุ้นไม้กฤษณานะครับ ก็ยกตัวอย่างว่าเรา เอ่อเพิ่มตรงนี้ได้ชิ้นหนึ่งนะครับ นี่ก็สิบสี่เดือน เอ่อสองปีตัดขายได้ นะครับอันนี้ตอนนี้ก็ถ้าว่าเราได้กระตุ้นไว้ตั้งต้นแล้วก็คือ การตัดขายได้แล้วนะครับเอ่อสิบสี่เดือนตัดขายได้แล้วก็ แต่ว่านี้ผมก็ยังก็ต้องกระตุ้นเพิ่มนะครับพอไม้เราปลูกนานก็คือ ต้องกระตุ้นได้เต็มที่นะครับ ก็นี่ก็คือพิสูจน์ให้เพื่อนๆได้เห็นว่า เออไม้ลงแกนก้าวแกนจริงนะครับ ก็ตอนนี้ก็เจาะลึกประมาณเอ่อปนปนกลึงต้นไปนะครับปนกลึงต้นไปด้านในเอ่อปนกลางลำไส้ไปนะครับ ก็ให้เพื่อนๆตักมานะครับเอ่อ พูดคุยกัน เรื่องกระตุ้นกฤษณาโอกาส ถ้าเพื่อนมีมาอยู่แล้วก็ เอ่อ ให้เปิดสร้างโอกาสให้ตัวเองนะครับเอ่อรีบ เอ่อกระตุ้นโดยเร็วนะครับ ก็ถือว่าเป็นทางลัดแล้วนะครับเพื่อนๆเอ่อผมก็คือถือว่าเป็นทางลัดนะครับพอประสบการณ์เอ่อมากกว่าสามปีมากกว่าสามปีแต่ว่าผมได้ทดลองกับเรื่องนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆเลยต้นไม้นะครับมันจะมีแผลเต็มไปหมดนะครับ ก็ เอ่อ ข้าวแกนร้อยละเก้าสิบอานะครับข้าวแกนร้อยละเก้าสิบอา จำนวนของแผลนะครับ ก็มันบทเป็นบทพิสูจน์ว่าผมก็ได้ค้นคว้าเรื่องนี้จริงนะครับ ก็ช่วงค่ายชุดนี้นะครับช่วงค่ายชุดหนึ่งแสนบาทนี้ก็ ให้เปลี่ยน พิจารณากันเลยนะครับ เราจะสร้าง ชิ้นใหม่นะครับสร้างชิ้นใหม่ ก็มันเป็นไม้ราคาแพงนะครับ แกนไม้แกนไม้นี้ก็มันเป็นไม้ราคาแพงนะครับ ก็ อนาคตจะต้องแข่งกันด้วยคุณภาพนะครับ แต่ว่าถ้าว่า แลกกันไปก็คือมันมันจะยาวมากนะครับยาวมากเรื่อง มันแยกออกเป็นหลายประเด็น ก็มันยาวมาก ก็เปิดมีไม้การ์ตูนนะครับสำหรับเพื่อนที่ยังไม่มีไม้ก็คือ การแนะนำให้ปลูกนะครับแนะนำให้ปลูกเพราะว่าอนาคตนี้อนาคตนี้ ทุกครัวเรือนมีสิทธิ์ปลูกแล้วก็มีสิทธิ์ใจเองนะครับมันมันจะเป็นสมุนไพร เป็นเครื่องอ้อมมาได้ต่างๆนะครับ รักษาโรคได้นะครับ ก็แปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆได้มากนะครับ อนาคตเรื่องการสต็อกสินค้าได้ก็มันอายนะครับเพราะว่าเราสต็อกมาในต้นไม้นะครับอย่างสต็อกนั่นอย่างดีนะครับ ก็ เอ่อข้าวรายทุดๆแล้วราคาตกมากแล้วก็คือ เอ่อทุกครัวเรือนต้องมีสิทธิ์เอ่อปลูกเองจ่ายเองได้นะครับมันเป็นเครื่องอ้อมเครื่องยาสมุนไพรนะครับ ก็ แต่ว่าอนาคตยาวไกลนะครับเอ่อ เอ่อว่างไอ้ไม้กฤษณานี่จะเต็มตลาดนะครับเพราะว่า ตอนนี้ก็ เอ่อคนที่มีไม้ก็ผมว่า ถ้ามีร้อยเปอร์เซ็นต์ก็เดินปิดทางอยู่เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมก็เลยแก้ปัญหาอย่างนี้ก็มีคลิปเล่ารายละเอียดแล้วนะครับคลิปก่อนๆว่า เอ่อเพื่อนๆแต่ยังไม่ประสบความสำเร็จมันติดขัด ปิดทางแบบไหนนะครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ ก็ให้เปิดกดติดตามนะครับนะกดติดตามแล้วก็ก้าวมาแรงอ่านใกล้ข้อมูลต่างๆนะครับ ก็คลิปนี้แก่นี้สวัสดีครับ